สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรสุขภาพกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับ กับเทศกาลวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษานะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าวันเข้าพรรษาเนี่ยถือเป็นวันเริ่มต้น ฤดูฝนหรือวสันตฤดูใน คัมภีร์ทางการแพทย์แผนไทย ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้พูดถึงเรื่องราวของการซักประวัติและการตรวจร่างกาย เพื่อที่จะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาใช้ในการที่เราจะดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับ ซึ่งการที่เราประยุกต์เรื่องของการซักประวัติและการตรวจร่างกาย โดยประยุกต์เอาวิธีการและเครื่องไม้เครื่องมือที่มีใช้กันในแผนปัจจุบันเข้ามาช่วยนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็จึงถือว่ามันเรียกว่าไม่ได้ขัดหรือแย้ง กับคัมภีร์ทางการแพทย์แผนไทยเรา เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักใช้ให้ตรงกับศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทยนะครับ เมื่อเราซักประวัติเมื่อเราตรวจ คนไข้แล้ว ข้อมูลที่เราได้เนี่ย นะที่เรียกว่าอาการอาการแสดงนั่นคือข้อมูลที่จะบอกว่าน่าจะเป็นโรคหรือไข้หรือความเจ็บป่วยอะไร กับอีกอันหนึ่งคือรู้จักคนคนนั้น ว่าเขาเป็นยังไง เขาก็เรียกว่าคนไข้ไง หมอต้องรู้จักคนไข้ โดยที่เรารู้จักคนก่อน แล้วค่อยมารู้จักไข้ ไอ้คำว่าไข้ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยตีความได้สองแบบ ไข้ที่แปลว่าโรคหรือ disease กับไข้ที่แปลว่าตัวร้อนหรือมีไข้หรือ fever ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านหนังสือในทางการแพทย์แผนไทยก็ต้องดูความให้ดีว่าคำว่าไข้เขาหมายถึงตัวร้อน มีอุณหภูมิสูง หรือว่าเขาหมายถึงตัวโรคนะครับ ไม่ใช่หมายถึงตัวร้อนนะ ไข้เป็นตัวโรคก็ได้เนี่ยชื่อโรค หรือไข้เป็นตัวร้อนก็ได้ เช่นไข้กำเดาเนี่ยก็โรคกำเดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตีความให้ดี เมื่อเราซักประวัติและตรวจร่างกาย เราจะรู้จักคนไข้ของเรานะเห็นคน แล้วก็เห็นไข้ เห็นคนก่อน รู้จักคนก่อน นะเราก็ถึงต้องมีการซักประวัติเรื่องราวต่างๆ ที่เขาเป็นตัวเขาประวัติ ที่เกี่ยวกับข้อมูลทั่วๆไปของเขานะครับ ความเป็นตัวตนของเขานะแล้วก็ค่อยซักประวัติที่เกี่ยวกับโรคหรือความเจ็บป่วยตามมา แล้วก็มีการตรวจร่างกาย ข้อมูลที่ได้จากการซักประวัติ เรียกว่าอาการ ข้อมูลที่ได้จากการตรวจร่างกาย เรียกว่าอาการแสดง ทั้งอาการและอาการแสดงเนี่ยเขาเรียกรวมกันว่าอาการวิทยา หรืออาการทางคลินิก หรือลักษณะทางคลินิกที่จะนำเราไปสู่กระบวนการอื่นๆต่อมา ในการซักประวัติและการตรวจร่างกายผู้ป่วย เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่ได้ ข้อมูลที่บ่งบอกว่า ถ้ามีอาการอาการแสดงอย่างนี้นะ น่าจะเป็นโรคนี้ เขาเรียกว่าข้อมูลเชิงบวก positive finding แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่บอกว่าถ้าไม่มีอันนี้นะ ไม่น่าจะใช่โรคนี้ละ เขาเรียกว่า negative finding ข้อมูลเชิงลบนะฮะ เราก็เอาข้อมูลเนี่ยครับมาทำอะไรครับ อันแรกก็คือครับ ข้อมูลเนี่ยเอามาเพื่อบอกสาเหตุความเจ็บป่วยของโรคทางการแพทย์แผนไทย ก็เรียกว่าเพื่อสมุฏฐานวินิจฉัยนะ ข้อมูลนี้สะท้อนอาการ อาการแสดงที่แสดงถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไข้ ข้อมูลนี้เอามาประกอบสำหรับบอกความผิดปกติของธาตุนะว่าธาตุอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง เขาเรียกว่าประกอบการทำธาตุสมุฏฐาน ข้อมูลมาประกอบกันเพื่อจะบอกว่าตัวคุมธาตุที่หล่อเลี้ยงธาตุดิน ก็คือธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟที่เรียกว่าตรีธาตุเนี่ยมันผิดปกติที่ตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง เขาเรียกว่าข้อมูลมาประกอบเพื่อทำตรีธาตุสมุฏฐาน แล้วก็ข้อมูลที่ได้จากอาการอาการแสดงของโรค รวมไปถึงธาตุสมุฏฐาน ตรีธาตุสมุฏฐาน ก็ยังช่วยในการที่จะนึกถึงโรคที่น่าจะเป็นได้ ว่าโรคที่คนไข้น่าจะเป็นเนี่ย น่าจะเป็นโรคอะไรได้มากได้น้อยกว่ากัน ซึ่งปกติหมอเขาจะไม่นึกถึงโรคเดียวก่อนนะเขาเรียกจะไปฟันธงเลยไม่ได้ เขาต้องนึกก่อนว่าไออาการอาการแสดงแบบเนี้ยนะ น่าจะเป็นโรคกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้บ้าง นะอาจจะต้องนึกสัก สี่ห้า โรคอะนะครับ อย่างผมเนี่ยผมเวลาผมสอนนักศึกษาหรือเวลาผมตรวจคนไข้เนี่ยผมก็ต้องนึกก่อนว่า โรคห้าโรคที่มีโอกาสเป็นไปได้คืออะไร เราจะไม่ฟันธงไปฮะเดี๋ยวธงหักนะฮะฟัน นะเราต้อง ไปกระโดดเรียกว่า jump into นะโดดลงไปในโรคนั้นโรคใดโรคหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความ ลำเอียงหรือข้อผิดพลาดได้ และทำให้เรานึกถึงโรค โรคเดียวนะนึกถึงโรคโรคเดียวแล้วก็ลืมนึกถึงโรคอื่นๆที่เป็นไปได้ แล้วก็ทำให้เราเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ เราเรียกว่าเป็นข้อมูลสำหรับการทำการวินิจฉัยแยกโรค ฝรั่งเขาใช้คำว่า differential diagnosis นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ได้ก็ยังสามารถใช้ ประกอบการวางแผนการดูแลรักษาผู้ป่วย นะการดูแลรักษาผู้ป่วย ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนก็ใช้ว่าบำบัดโรคนะครับ นะซึ่งการบำบัดโรคในทางการแพทย์แผนไทยก็มีการใช้ยาและการไม่ใช้ยา การไม่ใช้ยาก็เช่นนวด อบประคบ หรือใช้หัตถการอื่นๆทางการแพทย์แผนไทยประกอบ ส่วนการใช้ยาก็ก็จะวางว่าโรคนั้นนะจำเป็นต้องมีการกระทุ้ง รุ ล้อมรักษา บำรุงหรือไม่ ซึ่งจะต้องตบท้ายด้วยการบำรุงคำว่าบำรุงคืออะไรบำรุงธาตุ บำรุงตรีธาตุให้กลับมาสมบูรณ์บริบูรณ์ดีนะซึ่งการที่เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้ก็เรียกว่าข้อมูลประกอบเพื่อการวางแผนการดูแลรักษาผู้ป่วย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือข้อมูลที่ได้จากการซักประวัติและการตรวจร่างกายเนี่ย จะเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการพยากรณ์โรค นะเพื่อการพยากรณ์โรคว่าโรคนี้ ควรจะต้องรักษาจัดยาให้คนไข้สักกี่วันถึงจะหายนะโรคนี้ควรจะสักเท่าไหร่เช่นถ้าโรคนี้เกิดจากปิตตะก็อาจจะไม่เกินเจ็ดวันก็ต้องจัดยาให้เพียงพอถ้าโรคนี้เกิดจากวาตะก็อาจจะประมาณสิบวันถ้าโรคนี้เกิดจากเสมหะก็อาจจะประมาณสิบสองวันอย่างเงี้ยเป็นการที่จะบอกการพยากรณ์โรคว่าจะหายไม่หายเป็นมากเป็นน้อยอย่างไรก็อาศัยจากข้อมูลการซักประวัติและการตรวจร่างกายซึ่งจะบอกกำลังโรคว่าโรคมันจะเป็นมากเป็นน้อย แล้วก็กำลังคนไข้คนที่เราตรวจอยู่ว่าเขาแข็งแรงมากแข็งแรงน้อยซึ่งจะใช้ในการประกอบ การพยากรณ์โรคจากกำลังโรคและกำลังคนไข้ซึ่งในแต่ละประเด็นในแต่ละประเด็นก็มีรายละเอียดที่สำคัญของคนที่จะเป็น แพทย์หรือแพทย์แผนไทยเราเนี่ยต้องมีความเข้าใจเราจะมาฟังอาการ มีไข้ตัวร้อนเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็จัดยาตามอาการอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับมันไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องในทางการแพทย์แผนไทยเพราะว่าแพทย์แผนไทยเราจะรักษาตามสาเหตุที่ตั้งแรกเกิดของโรคหรือที่เรียกว่าสมุฏฐานวินิจฉัยนะครับซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่สนอกสนใจนะได้มีการเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ซึ่งถ้าเป็นแพทย์ก็ใช้ประโยชน์ในการดูแลคนไข้ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็ใช้ประโยชน์ในการดูแลตนเองและคนในครอบครัวได้ ข้อมูลที่ได้จากการซักประวัติและการตรวจร่างกายนะครับเมื่อเราซักประวัติและตรวจร่างกายคนไข้แล้วเราจะใช้ข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกันไม่ว่าข้อมูลที่เป็นเชิงบวกคือถ้ามีแล้วช่วยในการวินิจฉัยหรือข้อมูลเชิงลบถ้าไม่มีก็ตัดโรคนั้นๆออกไปได้เนี่ยแล้วก็ประกอบกับข้อมูลทั่วไปของคนไข้ตั้งแต่วันเดือนปีเกิดที่อยู่อาศัยต่างๆเราบอกอะไรได้บ้างนะครับ ก็อันแรกก็คือว่าจากลักษณะทั้งหมดตั้งแต่ซักประวัติและตรวจร่างกายก็จะบอกว่าลักษณะของบุคคลคนนั้นเนี่ย เขาเป็นลักษณะ แบบ ปิตตะปกฤต วาตะปกฤตหรือเสมหะปกฤตนะครับหรือจะเป็นลักษณะผสมเป็นปิตตะวาตะหรือปิตตะเสมหะหรือวาตะเสมหะหรือดูแล้วเนี่ยแยกไม่ออกเป็นลักษณะผสมทั้งปิตตะวาตะเสมหะก็ได้อันนี้เขาเรียกว่าตรีธาตุเจ้าเรือน ซึ่งก็จะดูลักษณะทั่วไปลักษณะต่างๆทั้งทั้งซักประวัติและทั้งตัวร่างกายก็ดูลักษณะออกมาแล้วเอ๊ะคนคนนี้เข้าได้กับลักษณะแบบปิตตะวาตะหรือเสมหะนะครับอันนี้ก็สามารถบอกธาตุเจ้าเรือนได้ อันที่สองก็คือลักษณะของบุคคลนั้นน่ะก็ยังสามารถบอกไปจนถึงว่าคนคนนี้เนี่ยนะครับลักษณะของเขาที่เราตรวจพบที่เราซักประวัติที่เราพูดคุยที่เราได้ข้อมูลมาลักษณะเขาเนี่ยเข้าไปทางคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมหรือคนธาตุไฟ อันนี้ก็จะเป็นการบอกธาตุเจ้าเรือนนะครับบอกธาตุเจ้าเรือน ส่วนวันเดือนปีเกิด จะสามารถบอกว่าจุดเริ่มต้นตั้งแต่เขาเกิดเขาปฏิสนธิเนี่ยมีธาตุอะไรเด่น เป็นธาตุดินเด่นธาตุน้ำเด่นธาตุลมเด่นธาตุไฟเด่นอันนี้ก็จะเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนกำเนิด ซึ่งธาตุเจ้าเรือนกำเนิด กับธาตุเจ้าเรือนและตรีธาตุเจ้าเรือนที่จากการซักประวัติและการตรวจร่างกายอาจจะไปด้วยกันหรือไม่ไปด้วยกันก็ได้อันนี้ก็จะทำให้แพทย์เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในการจัดยา หรือจัดอาหารหรือจัดสิ่งที่จะบำรุงร่างกายให้สอดคล้องกับธาตุเจ้าเรือนตรีธาตุเจ้าเรือนหรือธาตุเจ้าเรือนกำเนิดของเขาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าคนที่มีธาตุเจ้าเรือนหรือตรีธาตุเจ้าเรือนไปทาง ปิตตะหรือธาตุไฟก็จะเหมาะกับอาหารเครื่องดื่มเครื่องหอมน้ำหอมแบบหนึ่งนะถ้าเป็นแบบวาตะหรือธาตุลมก็จะเป็นแบบหนึ่งถ้าเป็นแบบเสมหะหรือธาตุน้ำก็เป็นแบบหนึ่งถ้าเป็นแบบธาตุดินก็จะใช้แบบหนึ่งในสภาวะที่เขาปกติเขาไม่ป่วยเพื่อใช้เพื่อส่งเสริมสุขภาพใช้เพื่อบำรุงร่างกายบำรุงธาตุเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นที่ตัวตรีธาตุเจ้าเรือนธาตุเจ้าเรือนและธาตุเจ้าเรือนกำเนิดได้อันนี้ก็จะมาประยุกต์ใช้ในการวางแผนการส่งเสริมสุขภาพ สำหรับผู้ป่วยหรือกรณีที่เมื่อเขาหายดีขึ้นแล้วเขาต้องปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับธาตุเจ้าเรือนหรือตรีธาตุเจ้าเรือนของเขาอันนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยได้ คลิปนี้ก็เล่ากันมายาวเลยนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ก็ยังไม่จบดีสำหรับเรื่องของการใช้ข้อมูลสำหรับการตรวจร่างกายการซักประวัติเพื่อมาประมวลข้อมูลเพื่อให้ได้สมุฏฐานวินิจฉัยสามารถที่จะบอกสาเหตุที่ชัดเจนของการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไข้เพื่อที่จะนำไปสู่การทำสมุฏฐานวินิจฉัยคือบอกสาเหตุของการเกิดโรคซึ่งจะส่งผลดีต่อการตั้งตำรับยาในการดูแลรักษาผู้ป่วย ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ